ลาบูบูยังต้องยอมสยบเมื่อพบกับสิ่งนี้ครับ Water Snake ครับ <laughs> ใครตั้งชื่อให้ Water Snake ครับ วิธีการเล่นเจ้าสิ่งนี้ครับ ง่ายๆครับ มันคือสิ่งที่เราไม่สามารถจับด้วยมือเดียวได้นะครับ ตอนนี้ผมถือได้อยู่แบบนี้เพราะผมใช้2มือนะครับ ถ้าผมจับมือเดียวเมื่อไหร่นะครับ มันไม่สามารถจับมือเดียวได้ดูนะครับ มันจับไม่ได้ครับมือเดียวอันนี้ <laughs> มันเป็นตัวที่แบบจับไม่ได้ เมื่อก่อนนี้ผมเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งมันคือตัวที่ยิ่งบีบยิ่งหลุดนั่นเองนะครับถ้าเราจะจับมันจริงต้องใช้2มือเท่านั้นนะครับ ถ้าเราใช้มือเดียว ต้องประคองอย่างเงี้ยได้ แต่เมื่อไหร่ที่เรากำหรือบีบนะครับ ดูนะครับ 1 2 3 ไปเลยนะครับ เนี่ยเหมือนวางอยู่โต๊ะอย่างเงี้ย เราจะหยิบมันขึ้นมาด้วยมือเดียวแบบเนี้ยไม่ได้เลยนะครับ หยิบไม่ได้เลย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อย่าเนี่ยคือแบบ ผมไม่ได้ทำเล่นนะ เวลาเราจับอย่างเงี้ยปุ๊บ มันควรจะต้องกำให้แน่นไม่งั้นมันหลุดใช่ไหมครับ ของทุกอย่างเลยเหมือนกรงกรรไกรอย่างเงี้ย ถ้าเราจับไม่แน่นปุ๊บมันก็หลุดใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เราจับเบาๆ มันก็แบบมันจะหลุดมือ เพราะด้วยความน้ำหนักมันด้วยนะครับ แล้วพอเรายิ่งบีบมันยิ่งหลุดเข้าไปเลยดูนะ เนี่ยผมจับขึ้นมาได้นะครับ แล้วมันจะหลุดแล้ว เพราะมันหนักมันถ่วง พอผมพยายามออกแรงบีบที่มือมันหลุด นี่ครับ มันเป็นแบบนี้ครับ มันคือของเล่นที่เราไม่มีทางเล่นด้วยมือเดียวได้เจ้าสิ่งนี้นะครับเห็นไหมหลุดเลย <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยพอได้ เพราะเหมือนแบบต้องเอียงนิดนึง ถ้าเกิดมาแรงโน้มถ่วงโลกก็ไม่ได้ละ ประมาณนั้นนะครับ ต้องแบไว้อย่างนี้อย่างเดียวอ่ะ คือเหมือนแบบถ้าเราเอาขึ้นมามือเราแล้วได้อย่างเงี้ยปุ๊บ แบไว้อย่างนี้อย่างเดียวเลย แต่ก็อย่าเผลอนะครับ ถ้าสั่นแรงมากมันก็ไปอยู่ดีนะ นี่ อึ๊บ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 นะสั่นแรงมากมันก็ไปได้อยู่นะครับ เนี่ยต้องเป็นแนวแบบ คือเหมือนเราต้องหาจังหวะเขาจับให้ดีๆอ่ะ ไม่ใช่ว่าของทั่วไปที่แบบเราจะหยิบจับได้เลยอย่างเงี้ยเห็นไหม เราจะหยิบจับธรรมดา นี่นี่นี่ถ้าบีบอย่างเงี้ยพอได้นะครับ แต่มันจะเสียทรงไปอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าชื่ออย่างเป็นทางการของเขาทำไมจึงเรียกว่า Water Snake ครับ มันเป็นงูเหรอ มันก็ไม่เชิงเป็นงูนะครับ มันเป็นของที่แบบลื่นมากๆนั่นเองนะครับ มา วันนี้เรามาไขข้อสงสัยเขากันดีกว่าครับ ว่าเขาทำงานอะไรยังไง ทำไมมันจึงลื่นได้แบบนั้นนะครับ ยิ่งบีบยิ่งหลุดนะ ถ้าผมจับปุ๊บผมบีบนะครับ 1 2 3 หลุด เห็นไหม จะข้างไหนก็ตาม ลองขอสองมือ บีบหลุด นี่นี่นี่ ถ้าจะจับได้ต้องจับอย่างนี้ ขึ้นหนีบไว้ปลายๆอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าตรงกลางเนี่ย เฮ้ย ได้ เฮ้ย เจอท่าใหม่ในการจับมาแล้วครับ <laughs> ไม่อ่ะ ดูนะ ถ้าเกิดผมจะจับมันจากตรงกลาง <laughs> เจอแล้ว เจอวิธีจับมันด้วยมือเดียวแล้วครับ <laughs> เจ๋งเจ๋งเจ๋งเอาใหม่อีกทีนะ เฮ้ย จึ๊บ นี่อยู่มัดแต่ถ้าบีบด้วยทั้งมือเนี่ยไม่ได้ เหมือนเดิมหลุดมือนะครับ <laughs> เจ๋งดี เอ้ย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 อุ้ยอุ้ยโอ้ยเกือบคว่ำเกือบคว่ำนี่นะครับ มา เรามาไขความลับของเขากันดีกว่านะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นตรงนี้ไหมนี่ เวลาผมบีบนะ เห็นไหมครับมันมีการวิ่งครับข้างในออกมาข้างนอกเห็นไหมครับ พูดง่ายๆนะครับมันเป็นเหมือนแท่งเกลียวดูจากตัวดอกไม้เนี่ยจะชัดเจนนะครับเวลาผมบีบไปนะครับเห็นไหมมันจะวิ่ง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 เอ้ยเอ้ยลุ้น มันจะวิ่งวิ่งวิ่งงี้เข้าไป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  ดอกไม้เข้าไปอยู่ข้างในแล้วเห็นไหมครับพอไปเรื่อยๆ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  ดอกไม้ก็จะวนกลับมาอยู่รูปเดิมอย่างนี้นะครับซึ่ง ถ้าที่ผมลองสังเกตนะโดยธรรมชาติมันจะอยู่รูปนี้เป็นหลักนะครับเนี่ยเหมือนถ้าเราปุ๊บนี่สังเกตดีตรงนี้ เห็นไหมครับมันจะมีเส้นกลางอยู่เนี่ยถ้าเราอยู่ในลักษณะเนี้ยมันจะพยายามคืนรูปเดิมไม่แบบนี้ก็เป็นแบบนี้ไปเลยแบบเข้าไปอยู่ข้างในไปเลยโอ้ย นี่เส้นกลางอยู่นี่นะไม่เป็นดอกไม้มาข้างนอกก็ดอกไม้ไปอยู่ข้างในแบบเต็มรูปแบบไปเลยแบบนี้นะครับเหมือนจะพยายามมาอยู่รูปนี้เสมอเนี่ยเห็นไหมเอ้ยไม่ใช่ละมันพยายามจะออกมาให้ดอกไม้อยู่ข้างนอกเสมอรูปนี้นะครับไม่ว่าจะอยู่ยังไงก็ตามอยู่อย่างนี้นะอ่ะผมไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมปล่อยให้ดูนะ1 2 3เห็นไหมมันจะกลับมาอยู่รูปนี้ นะครับนี่แหละครับการทำงานของเขาน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับคือยังไงฉันก็จะกลับมาอยู่รูปเดิมนะครับ ปุ๊บเห็นไหมการที่เราบีบนะครับก็หมายความว่าเราไปเปลี่ยนรูปมันนั่นแหละเปลี่ยนรูปมันอย่างนี้เห็นไหมมันก็มีแรงดีดกลับเพราะมันจะพยายามกลับมาเป็นรูปเดิมอย่างนี้ไงมันเลยหลุดมือเราเสมอเพื่อกลับมาเป็นรูปนี้เห็นไหมครับนี่เดี๋ยวนะดอกไม้อยู่กลางนะจับปุ๊บบีบปั๊บปุ๊บพอตอนจบออกมาดอกไม้ก็จะกลับมาอยู่กลางนะครับเพราะเวลาเราบีบอ่ะมันลูดไปไงเห็นไหมมันลูดออกมามาอยู่จะเข้าในแล้ว มันก็เลยต้องพยายามดีดออกเพื่อที่ให้ตัวเองกลับมาอยู่แบบเดิมนี่ การทำงานของเขาเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ วิดีโอนี้นี่ก็คือผมก็มารีวิวแล้วก็มาวิเคราะห์เรียกว่าเฉลยเลยก็ได้นะดูการทำงานของเขานะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยผมถ่ายลงไปในตอนะครับบอกเลยว่าถล่มทลายครับวิดีโอแรก 500,000 วิดีโอ2 500,000 วิดีโอ3ก็หลายหมื่นนะครับคนดูนะคนดู คือคนให้ความสนใจเยอะมากนะครับนี่เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับว้าวเป็นของเล่นที่แบบมันดูแปลกอ่ะมันดูแบบฝืนธรรมชาติดีอ่ะเราไปบีบมันก็เด้งออกอะไรอย่างเงี้ยมันดูมีอะไรดูแบบไม่ปกติ <laughs> เวลาเจออะไรที่ไม่ปกติแบบเนี้ยคนจะแบบตื่นเต้นกันมากนะครับ แล้วก็คอมเมนต์จากวิดีโอนั้นก็จะเป็นในทางเดียวกันนะครับประมาณว่าเอาไปใช้ในประมาณแบบว่าอืมอ่าออาอืมพอเข้าใจใช่ไหมครับ <laughs> คนจากทำมาเยอะมากครับว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยไอ้ตัวรูตรงเนี้ยมันช่วยใช้ทำอะไรประมาณนั้นนะครับคือเหมือนก็แบบเอ้ยมันคือของเล่นมือของเล่นเด็กอย่าไปคิดอะไรอย่างนั้นมือของเล่นนะครับประมาณนี้นะครับนี่นะครับชื่ออเมริกันเขาอีกครั้งนะครับ Water Snake ครับงูน้ำนั่นแหละ ใครก็ไม่รู้ตั้งนะครับแต่ว่าถ้าในร้านช้อปปิ้ง ตามแพลตฟอร์มต่างๆมันจะไม่ได้ใช้ชื่อนี้นะครับมันจะชอบชื่อแปลกๆเช่นแบบเหมือนแปลเป็นภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษแล้วก็มาไทยอีกรอบอะไรเงี้ยหลายๆต่ออย่างเงี้ยหลอดประสาทสัมผัส มันชื่อนี้ครับในภาษาในร้านขายของหลอดประสาทสัมผัส <laughs> แล้วก็มีชื่อเยอะมากของเล่นบีบอัดก็มีนะครับ พวกสกุชชี่พวก อะไรนะ พวกหัวไชเท้าแครอทอะไรพวกเนี้ยใช้ชื่อนี้หมดเลยของเล่นบีบอัดไม่รู้บีบอัดอะไรไม่เข้าใจ <laughs> fidget toy เหรอประมาณนั้นหลายอย่างเลยแล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่ชื่อในการยิงของเขาคือ water snake นะครับนี่เฮ้ยเล่นแบบนี้ก็ได้นะ ดูเหมือนดอกไม้มันวิ่งได้เห็นไหมดูดิลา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 เฮ้ยเจอวิธีการเล่นแบบใหม่เยอะเลยครับ นี่ ว้าวนี่ครับwater snake นะครับเพื่อนๆสนใจนะครับ ผมมาที่เขาให้ใต้วิดีโอนะครับ มีหลายแบบหลายสีหลายรูปหลายแบบหลายขนาดหลายทุกอย่างเลยเพื่อนๆลองมาดูแล้วกันนะครับ ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นได้นะครับ อันนี้คือผมแบบมาตรฐานเลยนะ แต่เลือกที่มันเป็นสีรุ้งๆหน่อยแล้วก็มีตัวดอกไม้เล็กน้อยบางทีก็มีลายการ์ตูนอะไรก็มีนะครับ ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นได้เลยนะครับ water snake ครับเพียงหนึ่ง fidget toy ที่กำลังมาแรงนะกำลังแบบคนเริ่มรู้จัก คนยังไม่รู้จักมากนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมีก่อนเล่นก่อนนะจ๊ะ นี่นะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับ เจอของใหม่แบบนี้ผมจะรีบบอกเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆจะได้เอามาเล่นก่อนใครเพื่อนเลยนะครับ เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ขอจากกันไปด้วยการหยิบด้วยมือเดียว หลุดเหมือนเดิม <laughs> ต้องหยิบแบบนี้ ได้แล้วเย่ สวัสดีครับ